สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิ่มครับพี่น้อง
ครับสวัสดีเบ้านำครับ
อืม ไม่ได้กินข้าวหมดมื้อพี่น้องมื้อนี้อีหลีเด้นะคะไปแมคโครก็ได้กินแตะทาดไข่กล่องหนึ่งแล้วก็ขนม สิมากินข้าวกับตำบักหุ่งทอดไก่ ได้มาแนวอยากก็เป็นตำบักหุ่งพี่น้องมึงพุ่น สิไปขายของมันก็ว่ามื้ออื่นนี่ซ่อมไว้นี่เห็นบ่พี่น้อง
ตำแหก ตำแหกมันก่อน
อืม ซ่อมไว้แต่ว่าพี่น้องบ่ต้องย่านเด้อค่ะมักเผ็ดมักบ่เผ็ดสั่งได้เด้อมักนัวมักเค็มมักหวานเปรี้ยวหวาน ได้หมดแซ่บบ่แซ่บอีกเรื่องนึงค่ะ <laughs> แต่ว่าสาวเฉิ่ม กินรสสาวเฉิ่มซื้อแบบนี้น่ะอืม มื้ออื่นเราก็จะไปขายแบบนี้ล่ะค่ะ ก็สิตามไปผู้ใดสั่งมันก็ตำมีตำป่าตำปูปลาร้าเนาะค่ะ ตำข้าวปุ้น ตำป่าตำปูปลาร้าตำข้าวปุ้นสามตำเอ้ยสี่ตำ ตำบักต้องใส่ปูดอง นัวๆ อืม หืม กระปุกก็มี อืม อืมได้ต้มใส่นี่ไว้เพราะว่าสิเอาไปใส่แกงเห็ดค่ะ เห็ดก็สิไปแกงพุ่นมื้ออื่น บักเขือคืนบ่ใส่แม่นบ่มื้อนี้ อ่าบ่ใส่ก็บ่ใส่ตะบ่ใส่ก็แซ่บคือเก่าพี่น้อง สิใส่ปูดองอยู่เด้อค่ะแต่ว่าจะเป็นคนที่ว่าบ่มักปูดองเละ ก็เลยสิใส่ทีหลัง อืม นี่เด้พี่น้องก็สิตำแบบน้ำปลาแดกกับน้ำปลาแดกเขาแม่นบ่ล่ะ อีหลีเด้ นี่ล่ะ ขายพี่น้องกันเลย ปูดองดองสามคืนพอดีแซ่บเป็นหยังมื้ออื่นกำลังมัน ใส่ปูดองมาหน่อยค่ะนี่ปูดองสูตรของสาวเฉิมนะคะบ่แม่นจะเอาไปขายพี่น้องเด้อ ต้องดองเอาน้ำอันเขาเอิ้นหยังก็ ดองเอาน้ำมันเนี่ยค่ะบ่แม่นดองเอาอัน ดองเอาน้ำปูบ่แม่นดองเอาอันโตปูเด้อันเนี่ย เฮ็ดให้ปูเน่ามันบ่เน่าหลายเสริมมักเอาอันหยังก็ น้ำไปหยอลงปูนะน้ำเปล่าเนี่ยค่ะดองให้มันเน่า แล้วเราเสริมอยากกิน แต่ว่าของพี่น้องเอาไปขายมื้ออื่น ถ้าเบิ่งแล้วแม่คนสิขอซื้อปูดองสาวเสริม อืม เอาสีมเถอะปุ่นน่ะ แซ่บกระดอก
ตักเลย อืมน้ำลายไหล
อืม อืม นี่โคกน้อยเนี่ยดังดีดังกลางหวานดังเอิญเงินเอิญคำตอน
ไม่ว่าจะเอามือไปมือเลย
<laughs> อืมมาพี่น้องมากินข้าวน้ำกัน อืมมาเด้อพี่น้อง แซ่บๆค่ะทอดไก่ตำบักหุ่งคือเก่า อืมอืม มากหลาย
ครับ
มากรสชาติตำบักหุ่ง ร้านค้าใดกับบ่มี เพราะว่าเพิ่นว่าปูเน่าไว้ต่ำ
ลืมเห็ด
มีแต่สะสม
มีแต่เรา
อืมอืม
ใส่ดอก
อืม
รถเรื่อยไม่ชอบ
อืมมันมัน แต่ละมื้อนี่ยากตอนน้ำจิบข้าว
กินคืนเปียกเขาก็เห็นดี
อืม
ทำทำ
อืมอืม อืม แซ่บพี่น้อง ไปหันมานี่มดมือมดเว้น บ่กินฮอดข้าว มาข้ามนึงมากินก่อน
ข้าแบกมือ
ครับแล้ว
เปล่า
เฮ้ยกินข้าวบ่หมดมือ
อืม ได้ขนมจีบใส่
อืม กินทานไข่ ทานไข่อยู่แมคโคร กับขนมมันยัดใส่ อืม อืม ครับ อืมอืม แล้วมือปูเน่า ปูเน่าให้คืนแห้งแซ่บ อืม พี่น้องให้ย้ำมันเด้อ ย้ำปูมีเนื้อเนี่ย ตัวง่ายๆแบบนี้มันเน่านะ ดูดจูบๆซะสมนะ หินขึ้นหูดัง
น้ำขาแม่ก่อน
อืม
ฝนจะตก
ข้าวบาเขียว
หืม
ผา
อืม คนไปคนมาอีกเด้พี่น้องแต่ละมือเอาของไว้พุ่นบ่ได้
คนที่บอกถึงแก๊สยังวะ
หืม
คนที่บอกแก๊สกับอีก
ตรงนี้หมดนะ
เอามาหมด แต่ว่าบ่รู้ว่าเพิ่นจะเอาเจ้าหน้าที่มาเฝ้าบ่
มีเพราะว่ามันมีโต๊ะของพวกกัน
อืม
คุณยาเป็นยังมาบอกเนาะ
อืม ไผก็กังวลว่า คันฝนตกมื้ออื่นมันก็เปื้อนเปะ
ถ้ามันไม่แข็งแบบนี้
อืม
แต่มันปีแข็งละ
และเรื่องถนนอย่างสมันจะว่า เพิ่นบ่ย้านดอก
มันแข็งละ
น้ำมันเปียกไปเป็นแผ่นแดงแก้ม
บ่เห็น
ก็สิมีแหน่หม้องเสียนบั้งไฟเลย เพราะว่ามันเป็นดินทรายเนาะ น้ำเต้นน้ำหยังมันก็เป็นหญ้าหมดล่ะบ่ล่มดอก อืมแซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง
หมวกบ้างจะมาแบบนั้น
อ่ะ แล้วจะไม่ได้แบบจะบอกพี่น้องว่า สาวเสริมตำแซ่บเด้ แต่ความหมายเสริมมันเรื่องกินแบบนี้มันแซ่บ อืม ผักกระทุนเออผักกระทุนสั่ง ผักกระถินสามต้น ปงประธานครอบครัวเสริม เอาอีหลีมักบ่มัก อืมอืม ถ้ามันกล้า แล้วก็ดูแลดีๆ ให้นะ อืม ให้ได้สัก กล้าได้สบายแล้วเนาะ
เหรอ
เอากันจอง
นี่ทำไมมันก็จะลืมผักกระเดา
ให้ลุก
อืม
ผักกระเดา อืม
อืม
อืม อืม
เอากระดาษผักไส้ ผักไส้ยุ่งหัวมันเป็นตัวหรองามกระดอกกระเดือก ปุ่มไปหลด อืม อืม แซ่บกระดะ ตำหน่อยพอพูดแล้วไปนะ นะมัน
ยังอยู่
อืม แซ่บอีหลีเนี่ย ถ้าไม่เมื่อยนี่ได้กินตำห้อง มันอยู่ อืม โอ้ข้าว
ไม่จบเลย
เอาเนี่ยเมื่อบ่เนี่ยแม่
อืมอืมเอา
เมื่อ
อืม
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 เออแซ่บ ปลาอะไรจะไม่ได้ลวกกระปุ่น
ฟางเนาะ อย่ามัน
สิมีคนหนักสิมีคนมักคือสาวเสริมวัสดุ
ว่า
มันปู่สีตึงลึงอะนะ หยอใส่น้ำอัดละคก เดี๋ยวเอฟซีมา สาวเสริมว่ามีปูเน่าขึ้น เจ้าต่ำกินอยุเฮียนบ่ ลาเด้อ ดอกน้ำบะเนาหลายสาวเสริมกะ หยอน้ำใส่ไปเลย อืมอืม ว่าอยากสดเท่าน้ำมื้อน่ะ แซ่บแห้ง
แทบไม่หิว เบิดเยอะอืมแต่หนัก
บ่พอ นะ อืม อืม
ติ๊กตอก
ฮะ
ติ๊กตอกนะ
ก็จะเป็นคนเฮาอยู่ล่ะมันมันเป็น
ติดเอาไปนะ
อืมเย็นดี
น้ำแข็งสิบห้าบาทครับ โอ้เย็นฮะ
โอ้ย
โอ้ย
ใหญ่ไหม
แซ่บอะ
ใหญ่ตับ แล้วไปเลยเนาะ เลยมาแก้เอามือ
รอบเดียวหมด
แล้วเหมือนแล้วเหลือแตะจวดแล้วก็ตั้งห้างค่ะมื้ออื่น ภาวนาคันมื้อแลงฝนมาเนี่ย ผาเต้นของหัวบ่พูดเนี่ย
หัวไหนนึงแต่ไม่หัว
โน้ตาย คันผาเต้นบ่หัวหม่องใดมีหม่องขังน้ำบ่ รับรองมื้ออื่น
หยด
เขาสิบ่ได้ขายกลางแจ้งบ่เนาะ <laughs> อะไรเด้อค่ะมื้ออื่นหามาพบพ้อกันนะพี่น้องเนาะเราเสริมกันสิพยายามเก็บภาพมาให้พี่น้องได้รับชมให้หลายที่สุดเนาะค่ะ เพราะว่าคิดว่าคันลูกค้าเข้าหลายก็ ก็คงเจ็บ อันนั้นแน่นอนเนาะค่ะวุ่นวายกันแน่นอนพี่น้องม่วนกุ๊บแน่นอนเพราะว่าคนเฮากัน
มวนกุ๊บ
ก็จะว่ากันจะไปซอยกันหลายอยู่ดอกค่ะจังใดก็ฝากเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สมัครพี่น้องนะคะ